ดีค่ะ วันนี้มางานแต่งนะคะ ค่ะเตรียมตัวโหขันหมากกำลังจะออกเดินทาง โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พลตำรวจตรียงยุทธ หลิมกำเนิด ท่านอรุณรัตน์ หลิมกำเนิด คุณพ่อจตุพรสมร่าง คุณแม่รัชกร คุณาพัฒยศ คุณแม่สวรักษ์รุ่งศรีวัฒนดำรง คุณรัตนาจิรัติกุล ญาติฝ่ายเจ้าสาว และก็ญาติฝ่ายเจ้าบ่าว ครับวันนี้ผมประชุมเจนเจริญวงศ์นะครับ มาทำหน้าที่เป็นเฒ่าแก่สู่ขอ โดยเป็นเฒ่าแก่ของน้องเจมส์ครับ ครับวันนี้เป็น วันดีนะครับ เป็นวันธงชัยวันที่เก้าเดือนเก้านะครับ ก็ผมก็ดูปฏิทินมา ผมว่าวันนี้วันดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับฤกษ์มงคล นะครับ ก็ถือเอาฤกษ์นี้นะครับ เพื่อที่จะทำการ สู่ขอนะครับน้องนัทนะครับ วันนี้นะครับ ทางคณะของเจ้าบ่าวนะครับ ทางญาติญาติของน้องเจมส์ นะครับ ได้นำขันหมาก พร้อมทั้งน้องเจมส์ความรัก ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง พร้อมทั้งสินสอดทองมั่น ตามที่ได้ตกลงกันไว้ เพื่อมาขออนุญาตคุณพ่อและคุณแม่ของน้องนัทและก็คุณยายด้วยนะครับ และก็ทางท่านเฒ่าแก่ นะครับ เพื่อที่จะให้น้องเจมส์ได้แต่งงานกับน้องนัทถูกต้องตามประเพณีที่อันดีงามของไทยเรานะครับ ขออนุญาตนะครับ
เอาละครับ ทางบ้านเจ้าบ่าวนะครับ ได้กล่าวสู่ขอแล้วบ้านเจ้าสาวล่ะครับ
ขอบคุณค่ะ เอ่อคุณยายคุณยายสุนีนะคะ เป็นคุณยายของเจ้าสาว แต่วันนี้ที่ขออนุญาตมาแทรกพูดแทน เอ่อเฒ่าแก่ เพราะคุณยายปลื้มใจ แล้วก็ยินดีต้อนรับ ที่เอ่อท่านผู้มีเกียรติและญาติพี่น้อง แล้วโดยเฉพาะหลาน เราจะได้หลานเพิ่ม คุณยายปลื้มใจมากค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับ อืมมีความสุข แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีความสุข พร้อมกับคุณยายนะคะ คุณยายก็ ขออ้างเอา คุณพระพุทธ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ช่วยดลบันดาลให้คู่บ่าวสาวในวันนี้ พร้อมท่านท่านโมกิมีเกียรติทุกท่าน ญาติพี่น้องทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
ขอขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ชายโยเอาละ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ
ก็ ก็รู้สึกเอ่อวันนี้รู้สึกแบบว่า ปกติเป็นคนพูดเก่งนะครับ แต่วันนี้รู้สึกตื้นตัน แล้วก็ พูดไม่ค่อยออก แต่รู้สึกยินดีมาก ที่จะได้ ลูกชายเพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะเหมือนกับเมื่อสามปีที่แล้วที่ได้ลูกสาว เพิ่มอีกหนึ่งคนคือลูกสะใภ้นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ก็ก็มากันครบ ก็รู้สึกเอ่อ รู้สึกเอ่อ ปลื้มปลื้มปิติ แล้วก็เอ่อ ยินดี บอกไม่ถูก <laughs> เหมือนกับประมาณตื้นตันนะฮะ ก็หวังว่า เจมส์ก็จะดูแล น้องนัทให้ดีนะครับ ถ้ามีอะไรอ่ะอย่าตีน้องนะ เพราะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ไม่เคยตีลูก
เออคุณพ่อไม่ต้องกังวลค่ะ น้องเจมมีแต่บอกว่าอยากจะหอมแก้มแทนนะคะลงโทษด้วยการหอมแก้มนะคะ
นะ
โอเคครับ
นะฮะก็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 ฝากด้วยลูกนะ ฝากน้องนัทด้วยนะ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวสักนิดนึงครับ บางครั้งอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างครับ แค่มองตาความรู้สึกทุกอย่างมันก็บริสุทธิ์ออกมาแล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้อยากให้คุณเจมส์นะครับ เปิดกล่องแหวนขึ้นมาครับ เปิดฝาเลยนะครับ แล้วก็หยิบแหวนขึ้นมาครับ นี่แหละแหวนของหนูแล้วนะครับ โอเค นะครับ เรามีฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับฤกษ์เรา เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ และเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ ตามนาฬิกาดิจิตอลประเทศไทยนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เจ็ดโมงสิบเก้านาทีสวมแหวนได้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
อ่า
เจมเจมเอามือนี่เจมเอามือเอามือเจมเอามือนี่เจมเจมเออเออเออ
โอเค
น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
ต้องเอามืออย่างนี้ มันอยากจะขู่ว่า
คุณพ่อบอกว่าไม่ต้องขยับเยอะอ่า อืม สูงสุดคืนสู่สามัญนะนี่คือการกราบคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าท่านเป็นพระของลูกนั่นเองค่ะ
ครับขอบพระคุณมากๆครับครับ
และนี่คือแหวนแทนใจนะคะที่
สามครับเอาปรบมือทุกทุกท่านเลยครับ
คุณ
โอเค
คนละหนึ่งถ้วยนะคะคนละหนึ่งถ้วย
อ่าหยิบออกมาก่อนแล้ววางลงข้างๆก่อนครับวางลงข้างๆเลยวางออกรอบ
อืม นับสละตะแล้ว
อ่าโอ้
เอาไปหนึ่งซองถ้วนนะคะอ่า
สอง อ่าให้สองให้หมดเลยนะครับ
โอ้โหให้หมดเลยนะสุดยอดเลย
เอาถาดกลับมาด้วยครับเอาถาดกลับมาด้วย โอเคขอบคุณมากครับ
แวะแวะตรงนี้นะคะเราขอแบ่งสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอค่ะสามซอง
โอเคครับอ่ะสองสามครับ
โอ้ยดูจริงจังนะโอ้เก่งมากเลยนะคะ
คุณแม่เจ้าสาวบอกว่าไข่ที่เตรียมมาต้องใหญ่คือเบอร์
นะคะ
หนึ่งสองสาม
โอ้
อ่ะทั้งลูกเหมือนกันโอเคครับ
แหม
ขอดันให้เจ้าสาว
คุณ คุณนัทของดิฉันนั้นใจถึงพึ่งได้นะคะนี้นะคะโอ้โห
โอ้ดูครับ
คุณพ่อสุดยอดจริงๆค่ะ
อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมครับ
คุณพ่อถือมือเดียวเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวรอให้ทีมงานรับต่อนะครับทีมงานรับต่อนะครับทีมงานรับต่อนะครับ คุณพ่อแข็งแรงมากครับเอาละครับ วันนี้นะครับพิธีแรกส้มได้เสร็จสิ้นลงแล้ว สินสอดของทางบ้านเจ้าบ่าวขอเสียงปรบมือให้บ้านเจ้าบ่าวด้วยครับ เอาละครับเชิญคุณแม่นั่งนะครับ และลำดับต่อไปครับผมขออนุญาต ยกขึ้นคุณพ่อมองกล้องด้วยครับ โอเคครับ อ่ะคราวนี้ไปที่ คุณพ่อครับถือกล่องทองขึ้นมาครับคุณแม่ถือโฉนดขึ้นมาครับคุณแม่ดึงโฉนดออกมาจากริบบิ้นเลยครับ เช็คดูซิครับว่าเป็นยังไง
ติดจำนองหรือเปล่า
นะครับอ่ะชูให้ทุกท่านดูหน่อยครับอ่า โอเคครับ
ของ
ครับผม
แต่ต้องขอบอกว่าที่ฝ่ายเจ้าบ่าวเตรียมมาเนี่ยก็รู้สึกก็ให้หน้าฝ่ายเจ้าสาว ใช้ได้
ครับผม
นะฮะจริงๆเราไม่ได้ตกลงว่าต้องสินสอดเท่าไหร่นะฮะ
ครับผม
เราบอกแล้วแต่ ทางเจ้าบ่าวนะครับ
ครับผม ดังนั้นคุณพ่อก็คือปลื้ม
พอใจครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ คุณพ่อปลื้มคุณแม่ปลื้มด้วยไหมครับ อ่าโอเคนะครับขอบคุณมากขอเสียงปรบมือคุณพ่อแม่อีกสักครั้งหนึ่งครับขอเชิญคุณพ่อคุณแม่นั่งนะครับ และลำดับต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ต้องเอามากองนะครับ มีทองต้องเอามาเกยนะครับ วันนี้ครับ
อืมเรียงไปเพิ่มพูนไปเนาะ เต็มถาดเต็มอะไรกันเลย
ครับคุณพ่อพึงพอใจคุณแม่พึงพอใจบ้านเจ้าสาวพึงพอใจนะครับ แล้วนะครับเอาละครับตอนนี้เชิญเลยนะครับสื่อมวลชน
ขอให้ มั่นคงมั่งคั่งงอกงามผสมกันเป็นถั่ว อิ่มขึ้นง่ายกินง่ายเจริญรุ่งเรือง หอมหวานเหมือนกุหลาบ ให้รุ่งเรืองเหมือนดาวเรืองให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป รวยๆนะจ๊ะ
ขอบพระคุณมากๆครับ มา มาทีไรนะครับพรยิ่งใหญ่ทุกรอบนะครับ ลำดับต่อไป
สุดท้ายนะครับ ดังนั้นนะครับ เป็นเจ้าสาวของเรานะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวยกพานขึ้นเจ้าบ่าวยกพานขึ้นครับคราวนี้ระวังครับ
มาสักนิดนึงครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเดินลงมาเลยครับคุณแม่ครับ อ่าคุณแม่หนักมากไหมครับระวังนะครับคุณแม่ระวังนะ
หนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวขอชี้ขอขอชี้แบบนี้มาหาบ่าวสาวหน่อยนะครับอ่ามาบ่าวสาวหอมกันหน่อยหอมกันหน่อยบ่าวสาวหอมแก้มหน่อยทีนึง เจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวลูกนึงครับมาหนึ่งสองอ่า
Yes. One, two, three. Cheers. โอ้โห ดื่มกันขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย ไม่ธรรมดานะคะฝรั่งดื่มชา น่ามองเหลือเกินภาพนี้
เจอกันครั้งแรกที่ไหนและเมื่อไหร่ขอเวลาคิดแป๊บนึง เจอกันครั้งแรกใช่ไหมครับ ครั้งแรกที่ไหนเมื่อไหร่ เอาแบบรู้จักกันหรือเปล่า
But I'll go anywhere with you. Wherever this wind's blowing, we ain't got much to lose. 'Cause we got that sunrise, apple pie, won't sleep tonight. We'll dive into the blue. We got that good rush, young in love, let's turn it up. Go round the world with you, round the world with you. Oh, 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 you're my destination. You're my destination. You're my destination. You're my destination. Don't know if it's magic or if I was made for you. That easy love we have it. Whatever path we choose. 'Cause we got that sunrise, apple pies, won't sleep tonight. We'll dive into the blue. We got that good rush, young in love. Let's turn it up, go round the world with you, round the world with you. Oh, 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 you're my destination. You're my destination. Oh, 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 you're my destination. You're my destination. No need for directions when you're right here next to me.
เอฟ ซี บ้านเจ้าสาวอยู่ตรงไหนครับฝั่งเจ้าสาวอยู่ตรงไหนครับขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับผมกับผมนะโอเคขอบคุณนะครับ เอฟ ซี บ้านเจ้าบ่าวอยู่ตรงไหนครับขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
I've been searching my whole life for you, never knowing where it'd lead me to. You brought me to a place I never knew. Every moment's still a mystery. Every day I wake up in a dream. I jump back into every memory. Do it all again together, you and me. There's nowhere else that I would rather be.
แล้วทำดู
You.
ได้
ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ
อวยพรให้ คู่บ่าวสาวมีความ มีความสุขความเจริญก้าวหน้า และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุอยู่กัน ยั่งยืนถือจนทั้งถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ ขอให้คู่บ่าวสาวจงประสบความสุขสมหวังทุกปรารถนาทุกการ ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย ดื่มครับ โยโยโย
ขอบพระคุณท่านประธานมากๆครับ
ขอบคุณน้องนัทนะครับสำหรับความรักความจริงใจที่มีให้กันในทุกๆวัน ยังไม่เคยมีวันไหนเลยที่พี่รู้สึกว่า น้องนัทไม่รักพี่ และพี่ขอสัญญาต่อหน้าทุกๆคนในที่นี้นะครับและด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย พี่จะดูแล รักนัท ปกป้อง ไม่ทอดทิ้ง และจะซื่อสัตย์กับนัทคนเดียว ไปตลอดครับ
เอาเป๊ปซี่
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
พี่เจมส์ที่ อดทนกันมาตลอดดูแลกันมาแล้วก็สม่ำเสมอ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็
ลอง
แล้วก็จะพยายามเป็นคนที่โตขึ้น แบบ ไม่งงแง เท่าไหร่แล้วก็จะเป็นภรรยาที่ดีของพี่เจมส์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณความร่วมมือทุกท่านครับน่ารักมากๆสวยมากๆครับ
แม่ร้องอีกแล้ว